สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปนิยายนะคะ คงจะต้องสร้างความผิดหวังให้ใครๆอีกหลายคนเนาะ ก็ต้องขอโทษอีก ไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะคะ ขอโทษอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะขอโทษอะไรนักหนา แต่ว่าก็ต้องต้องบอกนะตรงนี้ว่าที่ลี่ไม่มีคลิปลงก็เพราะว่าตอนนี้ลี่มาต่างจังหวัดนะคะ เพื่อมาเยี่ยมญาติแล้วก็พักผ่อนนะคะ ก็มาประมาณมาได้ก็สามวันแล้วล่ะ ตอนตอนแรกเลยที่ที่ตั้งใจไว้ก็คือว่าตั้งใจที่จะมาทำนิยายที่นี่นะคะ ก็คือจะมาเขียนนิยายแล้วก็บันทึกเสียงที่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ แต่ปรากฏว่ามันมันบิ้วอารมณ์ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ คือช่วงเวลาของลี่อะถามว่าว่างไหมช่วงกลางวันลี่ว่างนะคะ แต่ว่าลี่ไม่มีอารมณ์ที่จะมาเขียนนิยายจริงๆ ด้วยบรรยากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมที่ที่ที่ต่างจังหวัดนะคะ มันบิ้วไม่ได้เลยอะค่ะ ลี่ก็รับเอาแต่ความสุขที่ที่มารับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นความสุขจากญาติพี่น้องหรือว่าการที่ได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน การที่ได้ไปเยี่ยมญาติในในในต่างหมู่บ้านนะคะ ลี่ก็เก็บเกี่ยวเอาตรงนี้ไว้จนจนเต็มอะนะคะ จนจนไม่มีหัวให้ที่จะคิดนิยายได้เลย อันนี้ก็ต้องต้องขอโทษมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ ก็คงจะไม่เกินประมาณสัก สองสาม วันนี้แหละค่ะ ลี่ก็กลับแล้วนะคะ ลี่ก็ต้องไปกักตัวที่กรุงเทพอีกเนาะ เพราะว่าถ้ากลับไปแล้วเขาก็ยังไม่ให้ลี่เปิดร้านนะ ลี่ต้องกลับไปกักตัวอีกประมาณสามวันนะคะ ช่วงนั้นลี่คิดว่าลี่มีเวลาเขียนแน่นอนนะคะ ยังไงก็ก็รอก่อนเนาะ อ่ายังอย่าเพิ่งเบื่อกัน อย่าเพิ่งทิ้งกันนะ รอก่อนอีกไม่กี่วันเองเนาะ อึดใจเดียวก็ถึงแล้ว ไหนๆก็รอแล้วนะคะ ก็ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ คิดถึงนะ